ทุกคนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝันสารใครต่อสารขอให้ทุกท่านจำไว้ ใช้แล้วดีเกษตร
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับวันนี้ได้รายการของเกษตรติดจอมาพบกับพี่น้องเกษตรกรทั่วทั้งประเทศแล้วนะครับวันนี้คุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยของเราแล้วก็ชมรายการของเราอยู่ทุกทุกวันนะครับบางท่านก็ยังไม่ได้ตัดสินใจใช้พลัสร้อยว่าพลัสร้อยเนี่ยนะฮะใช้แล้วได้ผลตามที่ออกโฆษณาหรือไม่ นะฮะที่เราไปถ่ายรายการกันมาเนี่ยเตรียมกันหรือเปล่า นะครับหน้าม้าบริษัทหรือไม่ต้องเรียนคุณผู้ชมนะครับย้ำว่าบริษัทมิลเลนเนียมพลัสจำกัดหรือพลัสร้อยมีเจตนารมณ์ที่ดีอยากให้พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยนั้นปลอดภัยจากการใช้สารเคมีแล้วก็บริโภคสารปนเปื้อนในร่างกายนั่นก็คือถ้าหากใช้สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยแล้วแล้วก็ท่านจะปลอดภัยทั้งผู้ใช้แล้วก็ผู้บริโภคด้วยย้ำนะครับคุณผู้ชมครับถ้าหากว่าท่านไหนที่นำสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยไปแล้วแล้วก็นะฮะหนึ่งขวดนะครับเก้าร้อยบาทนะครับคุณผู้ชมครับเก้าร้อยบาทแต่ขอให้พี่น้องเกษตรกรนั้นนะครับอ่านฉลากข้างขวดก่อนใช้ทุกทุกครั้งทุกๆครั้งนะครับพลัสร้อยขาดได้แต่ห้ามเกินนะครับพลัสร้อยขาดได้แต่ห้ามเกินนะครับอ่านฉลากข้างขวดให้ชัดเจนนะครับก่อนที่จะนำไปใช้กันและกันนะครับในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับถ้าหากว่าพี่น้องเกษตรกรท่านไหนที่ดูรายการของเราอยู่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับคุณผู้ชมผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ไปดูในเคสหน่อไม้ฝรั่งกันนั่นแน่หน่อไม้ฝรั่งงามขนาดไหนใช่ไหมครับคุณผู้ชมนำพลัสร้อยไปใช้แล้วเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าไปชมพร้อมๆกันเลยสำหรับเคสหน่อไม้ฝรั่งที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินทางมาถึงที่แปลงเกษตรของท่านผู้ใหญ่อ๊อดแล้วนะครับผมได้นัดกับท่านผู้ใหญ่อ๊อดไว้ที่นี่นะครับในเรื่องของแปลงเกษตรอินทรีย์หรือเรียกง่ายๆว่าในการใช้พลัสร้อยนั่นเองเราจะมาทำความรู้จักผู้ใหญ่อ๊อดพร้อมๆกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับว่าพลัสร้อยมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรแล้วนำพลัสร้อยมาใช้กับหน่อไม้ฝรั่งได้ผลเกินคาดอย่างไรบ้างผู้ใหญ่อยู่ข้างๆผมแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ครับแนะนำตัวเต็มๆอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ใหญ่
ครับกับผม เนาะประชาชนธรรมดานี่แหละ
<laughs> ประชาชนธรรมดาเนี่ยนะ
แต่แต่ได้ตำแหน่งตัวนี้ขึ้นมานะครับก็
ฮะฮะฮะ
ทำเพื่อส่วนรวมอยู่แล้วนะผู้ใหญ่ขันมาผิวผ่อง
ครับอืม ครับ
ดำรงตำแหน่งมาก็สามสมัย
โอ้สามสมัยแล้วนะ
อ่าสามสมัยด้วยกันแล้วคราวนี้พอดีอยู่ในช่วงระยะที่ผมชอบการเกษตรอยู่แล้วเนาะ
อืม
อ่าการเกษตรทำมาตั้งแต่นานแล้วละ
อ๋อครับผม คือการเกษตรเนี่ยท่านท่านผู้ใหญ่อ๊อดคือทำมาโดยตลอดอยู่แล้ว
แต่สมัย ครับผม
นะชอบการเกษตรอยู่แล้วแต่ส่วนหนึ่งก็คืออีกตำแหน่งหนึ่งก็คือรับใช้ประชาชนในหมู่บ้าน
อ่าลูกชาวนาอยู่แล้วละ อ่า ครับผม ทำเพื่อส่วนรวม
นะฮะ ทำเพื่อส่วนรวมนะก็ถือว่าเสียสละมากเลยคุณผู้ชม
ครับ ครับผม
นะฮะท่านผู้ใหญ่ฮะรู้จักพลัสร้อยได้ยังไงฮะ
ช่วงที่ผมปลูกหน่อไม้ฝรั่งอยู่
อืม
ก็ดูทางทีวีบ้าง
อ๋อ
ทางสื่อทางวิทยุบ้าง
ครับผม อ่าฮะฮะ
อ่าก็ได้ยิน
ได้ยินได้ได้ยินได้ดูว่าพลัสร้อยเรา
อ่ามีการ อ่าได้ยินได้ดูพลัสร้อยนั้น
อือฮึ
นำมาใช้กับพืช
ทุกชนิด
ทุกชนิด
อ่าฮะ
ได้ผลผลิตดีอ่า
ได้ผลดีอ่าฮะ
ตรงนี้เนาะ
เรียน
ใครอ่าใครก็อยากจะทดลองดู
อืม ครับอือฮึ
อ่าแล้วคราวนี้พอดีผมก็ปลูกไม้ฝรั่ง
อ่า
ผมก็อยากจะรู้ว่าเออ
เอ๊ะได้ดีจริงไหมคุณภาพ
คุณภาพของพลัสร้อยเนี่ยดีจริงหรือเปล่า
กับไอ้ตัวไม้ฝรั่งเนี่ยนะฮะ
อ่า แล้วคราวนี้
อ่า
พอดีผมก็ โทรนะในช่วงนั้นมีเบอร์โทรอยู่เนาะ
ครับ อ่ามีเบอร์โทรอยู่หน้าจอ
มีเบอร์โทรอยู่หน้าจออยู่
เออ
โทรแล้วก็มี
ครับ
มีพนักงานเนาะเอาออกมาส่ง
อ่ามีเจ้าหน้าที่นะครับ
เจ้าที่มาส่งถึงบ้านเลย
ครับผมฮะฮะ
แล้วก็นำมาใช้
ครับ
ก็รู้สึกว่าผลผลิตนะตามที่ใช้มาเนี่ย
เป็นยังไงฮะ อืม
ดี
ครับ
นะดีหน่อก็เยอะนะหน่อก็ใหญ่
หน่อเยอะนะฮะหน่อใหญ่หน่อเยอะ
หน่อใหญ่หน่อเยอะออกมาก
นะครับ อืม
สมควรนะ
อ่า
ตามที่เราใช้มา
ตามที่เราใช้มา
เพราะว่าอ่าหน่อไม้ฝรั่งอ่ะเราจะกำหนดตายตัวไม่ได้บอกว่าต้องใช้
ครับ อือฮะ
ฮอร์โมนอย่างนี้ต้องใช้ยาฆ่าแมลงอย่างนี้นะ
อือฮึ อืออือฮะฮะ
ทุกวันนี้เทคโนโลยีมันสมัยใหม่ขึ้นมา
ใช่ครับท่านผู้ใหญ่
อ่ามันต้องทันโลกทันเหตุการณ์
อ่ะถูกต้องครับ
เราต้องมาปรับไม่ว่าจะเป็นสภาพดินฟ้าอากาศบ้าง
อือฮึ อ่ะถูกต้องเปลี่ยนไปตลอดเวลาเลย
อย่างเงี้ย ในช่วงหน้าฝนเป็นยังไงช่วงหน้าแล้งเป็นยังไง
อืมอืม ฮะ ฮะ
เราจะมาทำยังไงถึงจะได้ผลผลิตตรงในช่วงไหนดี
ครับ ครับ
อ่าอย่างตรงนี้ผมก็เลยนำพัดร้อยเข้ามาใช้รู้สึกว่า
อืม ครับ อือฮึ
ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลย
คือเรียนถาม อ่าเรียนถามท่านผู้ใหญ่ฮะปลูกหน่อไม้ฝรั่งมากี่ปีแล้ว
ผมปลูกมา ห้าปีเต็ม
อู้ห้าปีแล้วคุณผู้ชมนะฮะห้าปีในในพื้นดินที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือเป็นนาเป็นนานาข้าว
นาข้าวแต่ก่อนทำนาข้าวครับผม
แต่ก่อนทำนาข้าวใช่ไหมฮะ
อ่าทำนาข้าว
เป็นยังไงฮะทำนาข้าวสมัยก่อนทำไมถึงหันมาทำฝรั่งหน่อไม้ฝรั่งอะไรเงี้ยท่านผู้ใหญ่
อ๋อทำนาข้าวแต่ก่อนเนาะรู้สึกว่าเทคโนโลยีมันไม่เหมือนทุกวันนี้
อืม ครับ
อ่าเราทำนาข้าวไป
อืม
รู้สึกว่าเราใช้
ฮะ
สารเคมีใช้อะไรมันมันเยอะแล้วล่ะมันไม่ไหวแล้ว
อ่า คือมันมันหนักเกินไปการใช้เคมีเนี่ยนะ
มันหนักเกินไป เราฆ่าดินทางอ้อมไม่ไม่
อืม
เราเนี่ยไม่คืนไม่คืนเขาเรียกว่าไม่คืนเลย
ไม่คืนสภาพแวดล้อมให้กับดินกับระบบนิเวศเลยอ่าฮะคือยิ่งทำลายลงทุกวัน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 
อ่า อ่าอ่าอ่านี่เนี่ย ยิ่งทำลายยิ่งฆ่าดินทุกวันทุกวันอ่า
ฮะ อืม
ต้องคืนธรรมชาติให้กับแผ่นดิน
อ่าฮะ
คราวนี้พอดีผมมาดูใน
อ่า ครับ
ในไออินเทอร์เน็ตบ้างเนาะ
ครับ
ในทีวีบ้าง
ว่าจะทำอะไรยังไงดี
ว่าเราจะมาทำยังไงเพื่อที่จะตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินได้
อ่าฮะ ครับผม
เราก็ถือเอาตัวนี้เข้ามาไม่ว่าจะเป็นอินทรีย์
ฮะ ครับ อืม
ปุ๋ยอินทรีย์บ้าง
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นทางสำนักงาน
อ่าพัฒนาที่ดินจังหวัดอ่าครับ
พัฒนาที่ดินจังหวัดเพชรบูรณ์บ้างอ่าก็นำ
อืม
เมล็ดปอเทืองมา
ครับผม
อ่าให้เรา ปรับสภาพดิน
อ๋อปรับสภาพดินคือปลูกตรงเนี้ยปลูกปอเทืองมาก่อนละอ๋อปรับ
อ่า หว่านปอเทืองมาก่อนที่เราจะปลูกไม้ฝรั่ง
หว่านปอเทืองอ๋อ ก่อนจะปลูกหน่อไม้ฝรั่ง
อ่า ทำข้าวช่วงหน้าฝนทำข้าว
ครับ ครับ
ช่วงหน้าแล้งมาปลูกยาสูบ
อืม อ๋อ
ยาสูบแต่ก่อนนะผมปลูกดู
เออเพชรบูรณ์เนี่ยปลูกยาสูบกันเยอะมาก
อ่านี่แหละ
เป็นเมืองยาสูบเลย
นี่แหละ
นะฮะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าเพชรบูรณ์อ่ะแต่ก่อนนะมีมีได้ขึ้นชื่อว่า
ครับ ครับ อืม
ทองคำเขียวของจังหวัดเพชรบูรณ์คืออะไรออกข้อสอบของกศนใช่ด้วย
ทองคำเขียวเนี่ยเออ อืม
อ่าใบยาสูบ
ครับ
อ่าแต่ก่อนนะได้ผลผลิตดีแต่เดี๋ยวนี้
อืม ฮะ ฮะ
ไม่ไหวแล้ว
ครับ
ตั้งแต่ก่อนนะไร่นึง
อืม
ปลูกใบยาสูบมา
ครับ
ปุ๋ย
อืม
สามกระสอบ
ครับ
โอ้ยขนาดนี้เลยสูงงาม
อืมฮะฮะ
อย่าลืมว่าเราใช้ปุ๋ยเคมีอัดดินไปเยอะๆดินมันหมดสภาพ
ครับ ครับ ครับ
พอเราไถดินขึ้นมาเสร็จปุ๊บเอาหน้าดินลงไปไว้ข้างล่างเราเอาข้างข้างล่างขึ้นมาไว้ข้างบน
อืม ฮะ ครับ
เอาปุ๋ยฆ่ามันนะในช่วงตัวนี้ไม่ไหวแล้วมาดูดูแล้วมันรู้สึกว่า
อื ม อืม ครับ
มันฆ่าดินทางอ้อม
ครับผม
แล้วผมก็เลยต้องนำ
อืม
แกบบ้างนำปอเทืองบ้างมาปรับสภาพ
อ่าฮะ ปอเทืองนะฮะมาปลูกปรับสภาพดิน
ผืนดินเออ
คืนสภาพดินนะฮะ
เออจะเป็นถั่ว
อ่า
ถั่วลิสงถั่วฝักยาวอย่างเงี้ย
ครับ อืมฮะ
เอามาหว่านในช่วงที่
อืม
เราหลังจากที่เราเพาะปลูกเสร็จ
ครับ
คืนสภาพ
อืม
ธรรมชาติให้กับแผ่นดิน
แสดงว่าทางท่านผู้ใหญ่เองเนี่ยคือคือมองเห็นแล้วว่าการเกษตร
อ่า
ประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยเป็นเป็นการที่พึ่งพาเคมีหนักเกินไป
อ่า หนักเกินไปหนักเกินไป
นะฮะ ก็เลยจันตัดสินใจมาปลูกหน่อไม้ฝรั่งตอนนี้แล้วก็ปรับโครงสร้างของดินให้สู่สภาพเดิม
ครับผม อ่า ครับผม
ให้มากที่สุดเท่าที่มากได้สมัยเปิดป่าใหม่ๆ
อ่า ครับผม
นะฮะจะเป็นลักษณะอย่างนั้นเลย
ต้องอย่างนั้น
ทีนี้อยากจะให้ท่านผู้ใหญ่เนี่ยแนะนำในเรื่องของพี่น้องเกษตรกรที่ ปลูกหน่อไม้ฝรั่งซึ่งเมืองกาญก็เยอะ
ครับ
นะผมเชื่อว่าอีกอีกหลายพื้นที่ที่ดูเราอยู่ก็กำลังอยากจะปลูกอย่างนี้เหมือนกัน
ครับผม
นะครับพัดร้อยเนี่ยเอามาใช้แล้วแตกต่างจากก่อนสองปีทัพพัดร้อยนี่ท่านผู้ใหญ่ใช้มากี่ปีแล้วนะ
ครับ ประมาณสักสองสองปีกว่านะครับผม
สองปีได้ไหมสองปีนะตั้งแต่ฝาแดงไหม
ประมาณนี้ อ่าฝา
อ่าใช้ตั้งแต่ฝาแดงนะคุณผู้ชมครับคือรุ่นฝาแดงเลยนะฮะ
ครับ ครับผม รุ่นแรกเนาะฝาแดงเนาะ
อ่ารุ่นแรกฝาแดง
อ่ารุ่นแรกฝาแดง
คือแตกต่างกันไหมครับก่อนใช้พลัสร้อยกับหลังใช้พลัสร้อย
โอ้แตกต่างกันเยอะเลยครับตรงนี้
อืม
แตกต่างกันเยอะเลย
ครับ
เทียบแปลงต่อแปลงแปลงข้างไม่ใช้แปลงของผมใช้
ครับ อ่าแปลงข้างๆใช้กับไม่ใช่เห็นบอกว่าตรงบริเวณตรงนี้เนี่ยคือใช้พลัสร้อยเกือบทั้งหมดแล้ว
อ่า ครับผม ใช้พันร้อยใช้พันร้อยครับเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อใช้พลัสร้อยนะคุณผู้ชมครับนี่คือได้อะไรจากการใช้พลัสร้อยบ้างครับหลวงใหญ่
โอ้ผลผลิตผลผลิตนี้รู้สึกว่า
อือฮึ ครับ
ราคาราคาเราก็เพิ่มขึ้นอีกนะ
ครับ ฮะ
จากที่
ราคา ครับ
สมมติว่าหน่อหน่อไม้ของเรา
อืม ครับผม
หรือว่าพืชผลผลิตต่างๆนะผิวจะสวย
อือฮึ ผิวจะสวย
อ่าผิวจะสวย
อืม
ให้หน่อดก
ครับ
อ่าหน่อก็งาม
หน่อดกหน่องาม
หน่อดกหน่องาม
นะครับ แล้วก็แข็งแรงไหมฮะ
แข็งแรงแข็งแรงตัวนี้แข็งแรง
อื มคืออัตราการเกิดของหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยเทียบกับสมัยก่อนที่ก่อนเจอพลัสร้อยถือว่า
ครับ
พลัสร้อยเนี่ยได้ผลผลิตที่ดกขึ้นกว่าเดิม
ครับดกขึ้นกว่าเดิม
อ๋อ
เนื้อแน่นน้ำหนักดี
เนื้อแน่น นะครับอืม
อ่า
แล้วฉีดนี่ฉีดยังไงฮะ
ลูก ฉีด
เนี่ย
ในช่วงเช้า
อ๋อช่วงประมาณสัก
ฉีดในช่วงเช้าหรือช่วงเย็นอ่า
ไม่เกินสิบโมงหรือช่วงเย็นนะครับ
ตั้งแต่เช้ามาถึงประมาณสักสามโมง
สามโมงเช้าโดยประมาณหากใบพืชจะเปิด
สามโมงเช้า ถ้าตอนเย็นก็เนี่ยแดดร่มลมตกอย่างเงี้ย
อือฮึ ประมาณนี้เวลานี้เวลานี้เรามาถ่ายทำนี่ตอนเย็นนะวันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเวลานี้ถ่ายทำ
เหมาะ ครับผม
สิ่งหนึ่งที่ได้จากพลัสร้อยเห็นตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมครับที่ดูจากตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีหน่อไม้ฝรั่งนะ
ครับ
มีแต่เก็บไปแล้ว
<laughs> เก็บไปแล้วครับ
ใช่ไหมช่วงนี้คือช่วงช่วงยังไงฮะลุงผู้ใหญ่
เราจะเก็บกัน ช่วงนี้เป็นช่วงเย็นเราหลังจากที่เราเก็บหน่อไม้
เป็นช่วง ครับ
ฝรั่งเข้าไปเสร็จปุ๊บนะ
คือตัดออกไปแล้ว
อ่าเก็บออกไปแล้ว
อืม
ช่วงวันพรุ่งนี้เช้านะวันพรุ่งนี้เช้า
ครับ อือฮึ
เดี๋ยวก็มีหน่อขึ้นมาอีกแต่ในช่วงระยะเดี๋ยวนี้นะของผมกำลังพักต้นอยู่
อ๋อ กำลังพักต้น
ได้ ได้สิบห้าวัน
ครับผม
อ่าได้สิบห้าวันแล้ว
อ๋อพักนี้ได้สิบห้าวันแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ประมาณประมาณยี่สิบวันปุ๊บ
อ่า ครับ
หน่อไม้ฝรั่งจะให้ผลผลิตอีก
อือฮึ ครับอืม
ออกอีกนะมันเป็นอย่างนี้
อือฮึอือฮึ
ถ้าสมมุติว่าเราทำหน่อไม้ฝรั่ง
ครับ ครับ
แบบว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของพัดร้อยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อือฮึ
รู้สึกว่าแตกต่างกับแต่ก่อน
แต่ก่อนที่ไม่ได้ใช้พลัสร้อย
อ่า ครับผม
นะฮะใช้เยอะไหมฮะหลวงผู้ใหญ่ครับถ้าเป็นฝาแดงตอนนั้นใช้กี่ซีซีฮะ
ครับ เอ๊
จำได้ไหม
จำไม่ได้ผม <laughs> อ่า
<laughs> นะฮะคือฝาแดงนี่หนึ่งซีซี
หนึ่งซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรหรือไง
นะฮะต่อน้ำยี่สิบลิตรอ่าน้ำสองลิตรน้ำสองลิตรเพราะว่าเป็นถือว่าเป็นเป็นเป็นพืชผัก
อ่า ครับน้ำไอ้น้ำสองลิตร ครับครับ
นะฮะเป็นพืชผักนะผักหน่อไม้ฝรั่งนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นฝาเขียวนะคุณผู้ชมครับก็คือหนึ่งซีซีต่อน้ำสี่ลิตร
สี่ลิตร
นะฮะสี่ลิตรถ้าเป็นฝาเขียวนะครับโอ้โหเนี่ยนี่คือสิ่งหนึ่งที่ได้มาจากกรณีที่การใช้พลัสร้อยของเราคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าผมอยากให้ทางหลวงผู้ใหญ่นะครับพาผมเดินชมสวนนะครับแปลงหน่อไม้ฝรั่งสักเล็กน้อยก่อนที่จะวันจะตกดินแล้วก็เวลาใกล้จะหมดนะคุณผู้ชมครับตอนนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจของรายการสักครู่ก่อนครับ
เป็นไงล่ะ
แล้วพอเปรียบเทียบกันเสร็จแล้วนี่คือยังไงบ้างครับพลัสร้อย
ก็ต้องนะ พันร้อยนี่รู้สึกว่า
ถือว่าเหนือที่สุด
ครับผมเยี่ยมเลยอ่าตอนนี้
จากใจเลยนะท่านผู้ใหญ่ฮะโอ้โห
ครับผมอ่าจากใจเลย
จากใจเลยนะคุณผู้ชมฮะนี่คือ
อ่าจากใจเลย
ช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ พัดร้อยดีจริงๆ เยี่ยมสุดยอดไม่ต้องใช้สารเคมีใช้พัดร้อย
พัดร้อยท่านใช้ดีมากๆเลยค่ะ ประหยัดต้นทุนนะคะ ดูมันของดิฉันดีสวยมากเลยค่ะ
ให้พี่น้องเอ้ยมาสายพัดลอยจังกันเด้อเนี่ยดีจังดีแท้ๆดีคักๆเลย
ผู้ขาสาวลำปาวเอาพัดลอยมาใส่กับหน้าดำกีบเดียว ใส่แล้วแต่กอผู้อยู่พะยะห่วงกะใหญ่เม็ดกะตรง พัดลอยนี่ดียีหลีเด้อค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ เพราะสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยเป็นโมเลกุลที่เล็กและละเอียด สามารถซึมเข้าสู่โครงสร้างของพืชได้ดีและเร็ว เมื่อใช้สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยแล้วนั้น ไม่ต้องใช้สารจับใบ ไม่ต้องใช้สารเร่งต่างๆ ไม่ต้องใช้ฮอร์โมน ประหยัดสารเคลือบผิวได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยเพียงขวดเดียวช่วยให้พี่น้องเกษตรกรนั้นลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้จริงๆเมื่อพี่น้องเกษตรกรได้ใช้สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยแล้วจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสุขภาพร่างกายแข็งแรง สนใจสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยโทรเลย ศูนย์ สอง เก้า สี่ แปด ห้า สาม ศูนย์ สาม โทรมานะครับ
อยากให้เกษตรกรทุกท่านหันมาใช้พัดร้อยครับ ดีจริงๆครับ
ทุกคนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรม
ครับกลับเข้าสู่รายการเกษตรติดจอในช่วงนี้ช่วงสุดท้ายกันครับคุณผู้ชมครับผมยังอยู่กับท่านผู้ใหญ่นะครับท่านผู้ใหญ่อ๊อดของเรานะครับที่นี่ผมลืมถามไปนิดนึงนะหมู่บ้านอะไรนะฮะท่านผู้ใหญ่
หมู่บ้าน บ้านลองคู
บ้านร่องคู
หมู่ที่สี่ตำบลห้วยไร่
หมู่ที่สี่ตำบลห้วยไร่
อำเภอหล่มสัก
อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะโอ้โหสุดยอดเลยอ้าวคุณลุงผู้ใหญ่ครับเดี๋ยวพาผมไปนิดนึงฮะท่านผู้ใหญ่ครับนะตรงนี้คือคือโอ้นี่ขวดพัดร้อยเนี่ยมาตั้งนี่ <laughs> นี่ขวดห้าร้อยซีซีนะคุณผู้ชมครับขวดห้าร้อยซีซีนะฮะโอ้โหเนี่ยนี่คือแปลงพัดร้อยของเราเนี่ยอันนี้คืออะไรฮะเนี่ยผู้ใหญ่
ครับผมห้าร้อยสิบ แกบครับ
แกลบใช่ไหมฮะเอาเอาเอาทำอะไรฮะ
แกบเพื่อที่จะ นำมากลบปุ๋ย
อ๋อนำมากลบปุ๋ยนะคือการหว่านปุ๋ยปุ๋ยนี่ยังคงให้ปกติอยู่นะคุณใหญ่
อ่า ครับคนอ่า ครับปกติ
นะครับ
ปกติหนึ่งสองอินทรีย์สอง
อืม อินทรีย์สองเคมีหนึ่งโอ้ลดลงไปเยอะเลย
เคมีหนึ่ง อ่าครับผม
นี่ถือว่าได้คุณภาพปรับปรุงดินไปด้วยธาตุอาหารครบถ้วนด้วย
ครับ ครับผม
แล้วก็ฉีดพัดร้อยทางใบไปด้วย
อ่าให้ทางใบไปด้วย
นะครับ ใครเป็นคนฉีดฮะพัดร้อยฮะท่านผู้ใหญ่
ผมผมนี่แหละฉีด
อ๋อฉีดเองเลยใช่ไหมฮะ
อ่าฉีดเองเลย
ฉีดเองเลยนะฮะเวลาฉีดพัดร้อยเป็นไงฮะปิดจมูกไหมฮะ
ก็ปิดมันก็ตกปกติอยู่แล้วฉีด
มันก็ปกติแต่เราชินอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะแล้วฉีดยังไงฮะ
เออเราฉีดเนี่ยเรา แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย
ฉีดฉีดยังไงฮะท่านผู้ใหญ่ฮะคือฉีดอย่างนี้เลยหรือเปล่าพัดร้อย
ไม่ ไม่ละเราฉีดไปธรรมดาเลยครับเนี่ย
ฉีดธรรมดาอย่างนี้ไปเลยนะฮะฉีดอย่างนี้ไปเลย
อ่าฉีดธรรมดาอย่างเราเคยฉีดนั่นแหละแต่พยายามต้องให้ทั่ว
อืม ต้องให้ทั่วใบนะฮะเป็นละอองหมอกละอองฝอยนะฮะ
อ่าต้องให้ทั่วไปนะอ่าเราออกไหวสิ
โอ้นะฮะเนี่ยฮะนี่คือต้นมันสมบูรณ์ไหมฮะท่านผู้ใหญ่ครับ
ครับ แต่ในในช่วงระยะที่แมตช์นี้นะที่เรา
มันยังไงฮะมัน อ่าฮะครับ
ที่เราพักต้นมาเนี่ย
อืม
โดนหน้าฝน
ครับ
ต้นจะเล็กไปหน่อย
อ๋ออย่างนี้คือว่าต้นจะเล็กไปหน่อยนึงใช่ไหมฮะ
อ่า ต้นต้นเล็กนะแล้วคราวนี้แต่เล็กแต่ต้นแต่หน่อใหญ่เนี่ยอ่าช่วงออกไปเนี่ยเพราะว่ามัน
ฮะ อ๋อ
ถูกจังหวะหน้าแล้งพอดี
ครับ อ๋อ
ชอบอากาศร้อนๆแล้วก็ไม่ไม่ชอบ
อือฮึ ครับ
น้ำเกินไป
อืม อืม
เราให้ทุกวันให้แบบชุ่มๆ
อ๋อนี่สายสปริงเกอร์น้ำอย่างนี้เลยปล่อยน้ำหยดหรือเปล่าเนี่ย
อ่า ครับครับ ไม่ล่ะครับเป็นสเปรย์ผีเสื้อ
เป็น อ๋อเป็นสเปรย์ผีเสื้อพุ่งออกมาเลย
อ่าออกสองออกสองข้างอ่าออกสองข้าง
ออกสองข้างอ๋อนะฮะนี่คือกรณีการนี่หน่อนี่นี่หน่อมาหรือเปล่าเนี่ยท่านผู้ใหญ่
เออหน่อเล็กๆกำลังขึ้นมาอ่า
อย่างนี้ใช่ไหม หน่อเล็กๆอย่างนี้ใช่ไหมกำลังขึ้นมาอย่างนี้ใช่เวลาประมาณ
ยี่สิบวันยี่สิบวันผลผลิตจะ
อ่ายี่สิบวันละ อ๋อจะเริ่มออกมาละเต็มที่ละนะครับอืม
เต็มที่เลย อ่าเริ่มออกมาละ ปกตินะถ้าสมมติว่าแปลงของเราเนี่ยได้ประมาณสัก
ครับ ฮะ
ปีนึง
ครับ
ผลผลิต มันจะเยอะกว่านี้เนี่ย
อ๋อจะออกมาเต็มเลยใช่ไหมฮะ
ออกออกมาเต็มเลย
อันนี้คือตัวแม่เขาหรือเปล่าฮะ
อ๋อตัวแม่ตัวเล็กๆอย่างนี้เราเราจะถอนทิ้งเนี่ยเนี่ยเราเราไม่เอาไว้แล้วนะอ่าอ่าเราไม่เอาไว้อย่างเงี้ยเราอ่าไม่เอาไว้อีกอีกเม็ดหน้ามันจะมีแต่รุ่นนี้นะ
อันนี้แม่เขาใช่ไหมฮะ อ๋ออย่างนี้ถอดถอนทิ้งอ๋อ อย่างนี้ไม่เอาไว้เลย อ๋อ อ๋อรุ่นนี้
อ่ารุ่นนี้รุ่นนี้
นี่คือตัวที่จะออกลูกมา
อ๋อตัวนี้เนี่ย
อ๋อครับผมโอ้ทั้งหมดเลยนะ
ออกลูกมา ตัวนี้เราไม่ได้แต่งเพราะว่าเราทำไม่ทัน
เราทำไม่ทันใช่ไหม
ช่วงนั้นอ่า
<laughs> นะฮะนี่คือช่วงพักต้นเนาะท่านผู้ใหญ่ฮะอ๋อนี่นี่เป็นดอกเขาหรือเปล่าครับเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้ดอกเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม ดอกครับ อ่าออกมาดอก
แล้ว พัดร้อยเนี่ยนอกจากในส่วนของดกแล้วก็เขียวนะฮะแล้วได้อะไรบ้างนะครับท่านผู้ใหญ่ครับ
ครับ โอ้ใน
เพิ่มเติมไหม
ในส่วนตรงนี้ดินดินเราก็ได้
อือฮึ ดินเราได้ด้วยนะครับ
อ่าดินเราได้ด้วย
อืมนะฮะดูความเขียวนะฮะผู้ใหญ่
ครับผม
คือเขียวยิ่งกับยิ่งกับใส่เคมีฉีดเคมีนะคือเขียวแบบธรรมชาติ
อ่า เขียวแบบธรรมชาติเขียวแบบนวลๆ
นะฮะ เขียวแบบนวลๆนะเพราะนี่นี่แตกอ่อนๆใหม่อย่างนี้กี่วันฉีดครั้งนะฮะท่านผู้ใหญ่พัดร้อยของเรา
อ่าเขียวแบบนวล ครับเนี่ย ผมครับ สิบ
ประมาณ สักสิบสิบห้าวันได้ไหมตามนั้นนะฮะเพราะตามตามที่เรากำหนดไว้นะฮะถ้าเป็นพืชผักเนี่ยสิบถึงสิบห้าวันต่อครั้งท่านผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ใช้ใช้ตามโดสเลย
สิบห้าวันครั้งนึงสิบห้าวันครั้ง ครับผมตามที่เรากำหนดไว้ ครับผมครับ ครับผมใช้ตาม
ของทางบริษัทเลยโอ้โหนะฮะ
เพราะว่าเราต้องใช้เยอะถ้าสมมติว่าเราเราใช้
ฮะ ครับ อือฮึ
พร่ำเพรื่อเกินไปปุ๊บนะ
อ่า
ผลผลิตของเรามันอ่ามันต้องดูสิ
เราต้องสังเกตพืชด้วย มันต้องดูด้วยนะครับบางทีเนี่ยโอ้โหแบบนะ
อ่ามันต้องดูด้วย ใช้อย่างเดียวอ่า
อยากให้มันงามอย่างเดียวเลย หนูไง
ไม่ไหว
ไม่ไหวนะ
ไม่ไหว
เราต้องดูลักษณะพืชของเราด้วยว่าพืชเราเจริญเติบโตได้มากแค่ไหน
ครับ ว่ามันเนี่ย มันก็เหมือนกับคนนั่นเนาะกินข้าวถ้าเราไปกินเยอะมันก็ไม่ไหว
เออ ฮะ ครับผม
อ่าเราต้องกินน้อยๆไปเรื่อยๆอ่ารู้สึกว่าเราหิวมาปุ๊บเราก็กินอย่างเงี้ยเราจะไปกินอย่างเดียวมันไม่ไหวละเหมือนกันพืช
อืม อืม ครับ อืม อ๋อ ครับผม พืชก็เหมือนกันนะแต่เขาพูดไม่ได้แค่นั้นเองโอ้ยพอแล้วอิ่มแล้วอะไรเงี้ยนะใส่อย่างเดียวเลยนะคนก็ไม่รู้นะพูดไม่ได้นี่หว่าก็
ก็นั่นน่ะสิ <laughs> ไม่มีอ่า ครับ
นะฮะใส่เข้าไปอย่างเต็มที่เลยโอ้นะฮะก็เมื่อกี้นี่เสียงรถไถอะไรรถไถนั่นคือทำอะไรอยู่ฮะอย่างนั้นนะฮะ
เป็นอย่างนี้ รถไถพอดีมากบดิน
อ่าฮะ
ให้ปุ๋ยลงไปให้ปุ๋ยลงไปปุ๊บเรากบดิน
ให้ปุ๋ยลงไป แล้วกลบดินไป
อ่ากบดินเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาแกบมาลง
นะฮะ อือฮึ เอาแกลบอ๋อเอาแกลบโรยเลยทีนี้เอาแกลบโรย
อ่าแกบโรยเอาแกบโรยปิดหน้า
นะครับ อ๋อ
ปิดหน้าดินเอาไว้เพื่อที่จะให้มันมีความชื้น
ครับ ครับ
ตอนที่เราให้น้ำไปความชื้นไว้
คือหมักอมอมความชื้นไว้ค่อยๆปล่อยธาตุอาหารออกมาประมาณนั้นนะครับ
ครับผม อ่าค่อยๆปล่อยอาหาร เอาธาตุอาหารไปไว้ในดินไว้เดี๋ยวค่อยๆกินนะอ่าค่อยๆกินนะบอกพืชไว้อย่างนี้
อืมฮะ ครับ ครับอ๋อ นะฮะเป็นเทคนิคนะฮะอย่างนี้นะครับก็เรียกได้ว่าให้แกลบเขาอมน้ำแล้วค่อยๆปล่อยธาตุอาหารออกมานะครับโอ้โหอย่างนี้อืม
อ่าเป็นเทคนิค ครับ หลังจากที่เราใช้พัดร้อยมาแล้วรู้สึกว่าดินดินดี
ครับ ดินจะดี
สังเกตได้ตอนที่ช่วงหน้าฝนนะไส้เดือนไส้เดือนจะออกมาเต็ม
ครับ อ่าฮะ เอาเหรอ
อ่าดินเราก็มีมี
อืม คือระบบนิเวศยังอยู่นะฮะสิ่งมีชีวิตที่มีมีคุณค่าทางดินเนี่ย
เอ อมีรูเออมีรู มีรูอากาศหายใจด้วย
อ๋อ
อ่าแล้วรากรากพืชของเรามันก็ไปได้ง่ายใช่ไหมอ่า
นะฮะไส้เดือนยังเดิน มันก็ไปได้ง่ายหาอาหารได้ง่ายนี่เห็นท่านท่านผู้ใหญ่บอกว่ารากมันมีมาถึง นี่เลยนะ
ถึงนี่นี่มามามาลงลงมาเลยครับเนี่ยลงมาเลยลงมาถึงข้างล่างเลยเนี่ยอ่า
มามาถึงนี่เลยนะ เนี่ยลงมาแถวนี้เลยลงมากลางร่องเลยนะฮะคุณผู้ชมครับลงมาอย่างนี้แต่ว่า
ครับผม รากมันเยอะเนี่ยหน่อไม้ฝรั่ง
ต้องกระตุ้นให้เขาเนี่ยเกิดรากใหม่ด้วยคือกรณีการไถแบบนี้
ครับผมอ่า ต้องมาต้องมาตัดรากซะก่อน
อ๋อนะครับโอ้โห
ตัดราก ให้เขาเกิดรากใหม่
พัดร้อยเนี่ย
กระตุ้น
ครบถ้วนเลย
กระตุ้นต้นไม้อีกกระตุ้นหน่อไม้ของเราอีก
กระตุ้นนะฮะ โอ้โห
เป็นอย่างนี้เทคนิค
ให้เขาเกิดขึ้นเนาะนะครับ
โอ้มันต้องศึกษามันต้องศึกษามันต้องเรียนมาอ๋อ
ต้องศึกษาอย่างนี้นะไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆนะ
ครับผมแต่ก่อนน่ะ
นะฮะ
มีมีอยู่ห้าเจ้าด้วยกันเนี่ยปลูกอ่ะ
ฮะ อ๋อในในหมู่บ้านนี้นะมีอยู่ห้าเจ้า
อ่าหมู่บ้านเนี่ยผมนำเข้ามาก่อนผมเป็นคนทดลองไง
เหรอ ครับผม
ผมเป็นคนทดลองผมต้องมา
อ่า
เออว่าเนี่ยเรานำหน่อไม้ฝรั่งมาปลูกแล้วมันจะเป็นยังไงคนข้างๆเขาก็บอกว่าปลูกไปก่อน
ครับ อือฮึ ครับ
อ่า
อืม
ได้ผลผลิตแล้วเดี๋ยวจะปลูกตามหลังเห็นแล้วมันก็มันก็จริงครับเห็นนะอ่าเต็มเลยทั้งเวิ้งเลยแต่ก่อนเป็นขึ้นนะ
อ่าไปเต็มเลยทั้งเวิ้งเลยนะนี้มากันทั้งเวิ้งเลย นะฮะ ถามถึงสินค้าตัวอื่นเล็กหนึ่งฮะท่านผู้ใหญ่ครับก่อนปิดรายการ
อ่า ครับผม
สินค้าตัวอื่นที่มีการโฆษณาอยู่เยอะแยะมากมายในท้องตลาดเลย
ครับ
นะท่านผู้ใหญ่เคยลองผิดลองถูกมาบ้างไหมครับในการปลูก
เคยเหมือนกันครับผมเนี่ยเป็นคนตัวลองเลยละ
ตัวลองเลยใช่ไหมฮะเออ
ตัวลองเลยเอออันไหนดีก็มามามาให้ลอง
มาให้ลองหมดเลย
อ่าลองแล้วเราก็มาต้องต้องมาสังเกตดูของเราด้วยไม่ใช่ว่าลองอย่างเดียวเออตัวนี้ถูกไหมกับหน่อไม้ฝรั่งดีไหมกับหน่อไม้ฝรั่งใช้กับอันไหนบ้างอย่างเงี้ย
ครับ ฮะ ครับ ฮะ อ่าฮะอันไหนที่มันจะเดินเติบโตและคงทนมากกว่ากัน
เอ อ ก็นั่นสิเออให้ผลผลิตมากไหมอย่างเงี้ยเราต้องมาดูตัวนี้สังเกตดูตัวนี้ไม่ใช่ว่าเราเออจะเอาเข้ามาให้ลองลองลองอย่างเดียวอ้าวพืชของเรามันกินไม่ไหวละ
ผลผลิตเพิ่มอ่า อย่างนี้ ครับ <laughs> เออเออ ใช่ ใช่ครับอือฮึอืมแล้วพอเปรียบเทียบกันเสร็จแล้วนี่คือยังไงบ้างครับพัดร้อย
อ่ามันเป็นอย่างเงี้ยกินไม่ไหวอ่ะ เป็นไงล่ะ ต้อง ก็ต้องงั้นละ พัดร้อยนี่รู้สึกว่า
ถือว่าเหนือที่สุด
ครับผมเยี่ยมเลยอ่าตอนนี้ผมใช้ครับผมอ่าจากใจเลย
โอ้โห จากใจเลยนะท่านผู้ใหญ่ฮะโอ้โห จากใจเลยนะคุณผู้ชมฮะนี่คือเกษตรกรของเรานะคุณผู้ชมครับที่เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่ได้เปิดโอกาสในการปลูกนะฮะหน่อไม้ฝรั่งหมู่บ้านแห่งนี้หมู่บ้านร่อง
อ่าจากใจเลย ครับผม ลองคู
ร่องคู
ที่สี่
นะครับหมู่ที่สี่นะคุณผู้ชมครับบ้านห้วยไร่นะตำบลห้วยไร่
ตำบลห้วยไร่ ครับผม
จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผู้ใหญ่ครับนะท่านผู้ใหญ่ครับคืออยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่ดูรายการเกษตรติดจอโดยเฉพาะนะฮะเพื่อนๆนะฮะพี่ๆน้องๆที่ทำการเกษตรเหมือนกันนะฮะในการดูรายการแล้วเนี่ยพัดร้อยเนี่ยใช้ได้ดีจริงหรือเปล่ายังไงจริงเปล่าเนี่ยอยากให้ลุงผู้ใหญ่ฝากถึงอะไรคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจใช้พัดร้อยบ้างครับ
ครับผมก็ขอฝาก
อืม
สักนิดนึงนะครับกับสมาชิกหรือว่า
อือฮึ
เกษตรกรผู้ที่ปลูก
ครับ
พืชผลทางด้านการผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้ฝรั่งถั่วฝักยาวมะเขือยาวมะเขือขาวมะเขือเจ้าพระยา
ครับครับ อืม ครับ อืม ฮะ อันนี้คือที่ที่ท่านผู้ใหญ่เอ่ยมานี่คือเอาพัดร้อยไปใช้กันหมด
ครับผม อ่าที่ใช้พัดร้อย
นะฮะ ครับผม
รู้สึกว่าผลผลิตนั้นแตกต่างจากที่เราไม่ได้ใช้นะต้องท่านผู้ใดที่ยังไม่ได้ลองนะครับก็ขอให้ท่านได้ลองดูว่าเนี่ย
ครับ ครับ อืม ลองลองดูนะครับ
พัดร้อยของเรานั้นรู้สึกว่าผลผลิตดี
ครับ อืม
คุณภาพแน่นอนตามที่ผมใช้มานะครับ
ครับ ครับ
เหมาะสมที่เราจะนำมาใช้กับ
พืช
พืชผลทางด้านการเกษตร
ครับ
มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นนาข้าวหรืออะไรต่างๆตามที่ผมไม่ได้เอ่ยเนี่ย
ที่สำคัญคือราคาไม่ได้สูงด้วยต้นทุนเราก็ถูกนะฮะแล้วดินเราก็ดีทุกอย่างเราดีไปหมดนะฮะในกรณีอย่างนี้
ครับผมอ่า ถือว่า ครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะรู้สึกว่าเป็น
นะครับร่วมด้วยช่วยกันนะฮะ
เป็นแนวทางอีกแนวทางนึงนะครับ
ลำ นะ นะครับ
ที่เราได้มาพบมาเจอพัดร้อยตรงนี้ขึ้นมาอ่ารู้สึกว่า
ครับ โอ้โห ก็ดีใจนะ
ดีใจครับผม
<laughs> นะขอบคุณมากครับ
ครับผมครับครับ
ขอบคุณมากครับท่านผู้ใหญ่ครับขอบคุณมากครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับหน่อไม้ฝรั่งเรียบร้อยไปแล้วนะฮะท่านผู้ใหญ่อ๊อดก็ได้ตอบรายละเอียดของเราทั้งหมดไว้เบ็ดเสร็จเลยว่านำสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยของเราไปฉีดแล้วได้ผลเกินคาดเลยทีเดียวนี่คือหน่อไม้ฝรั่งพี่น้องเกษตรกรท่านไหนที่สนใจนะครับก็นะโทรศัพท์มายังรายการของเราได้มีบางท่านนะครับผมเพิ่งได้รับโทรศัพท์มาบอกว่าเอ๊ะเนี่ยสนใจนะครับเทปรายการเนี่ยนะครับดูรายการแล้วเนี่ยอยากจะดูซ้ำเอาไปดูที่บ้านได้ไหมหรือร้านค้าเคมีเกษตรร้านไหนก็แล้วแต่ที่ยังไม่มีพัดร้อยไปจำหน่ายเลยนะครับก็โทรศัพท์มาขออย่างรายการของเราได้ที่หมายเลขที่โชว์อยู่ด้านล่างรายการของเรานี้แหละนะครับอย่าลืมนะครับโทรเข้ามาคุยกันได้ทั้งหมายเลขโทรศัพท์ที่โชว์อยู่หรือไปที่แฟนเพจของเราหรือ Facebook นะครับไปเป็นเพื่อนกับผมเยอะๆนะฮะแล้วก็ไปกดไลค์กันเยอะนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ชมรายการของเราอยู่มากมายเลยทีเดียวผมก็จะมีเทปต่างๆไปออกให้กับคุณผู้ชมนั้นได้รับชมย้อนหลังกันแล้วก็ภาพต่างๆที่ผมออกนอกพื้นที่นั้นอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันด้วยนะครับเวลาหมดแล้วครับคุณผู้ชมครับเจอเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กันแล้วกันนะฮะวันนี้สำหรับหน่อไม้ฝรั่งลาไปก่อนกันแล้วกันสวัสดีครับ